สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านมาพบกับช่อง MaMaNee คชศาสตร์ค่ะ ดูบนฝ่ามือของทุกท่านนะคะว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่ แล้วก็จะมีอยู่เส้นเส้นหนึ่งนะคะ ตีคู่มากับเส้นชีวิตค่ะ ถ้าใครมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และมีเส้นตีคู่ เส้นอุปถัมภ์นะคะ ตีคู่มากับเส้นชีวิต คนคนนี้บอกได้เลยว่าคุณมีชีวิตมหาอุด เปรียบเหมือนแมวเก้าชีวิตค่ะ ฆ่าไม่ตาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ กากบาทกลางฝ่ามือนั้นเขาบอกว่าเป็นเทพเทวดาจากสวรรค์ลงมาเกิด เพื่อมาสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองค่ะ โดยทั่วไปบุคลิกอุปนิสัยของคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นชอบสันโดษค่ะ มีความเมตตาจิตใจดี มีเมตตาโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าใครเดือดร้อนมา เขาก็อดช่วยเหลือไม่ได้ ไม่มากก็น้อยค่ะ หรือจะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำให้คำสอนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นโหราเป็นหมอดูหรือคำทำนายหรือพยากรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ มีพระเกศคุ้มครอง มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง กากบาทกลางฝ่ามือนี้เป็นเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายคูณนี้เกิดจากเส้นวาสนา แล้วก็เส้นรุ่งเรืองนะคะ เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจนะคะ ไปจรดแล้วก็มีเส้นวาสนาตัดผ่านนะคะ แน่นอนค่ะ กากบาทกลางฝ่ามือ มันเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตของเรานั้น ถูกกำหนดมาแล้วค่ะ ถูกกำหนดมาว่าสิ่งที่คุณจะเจอ สิ่งที่เราจะเจอ มีแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหา แต่เราก็สามารถผ่านพ้นมาได้นะคะ จากเล็กไปจนถึงขยับ ขยับ ขยับ ไปจนถึงคุณสามารถที่จะร่ำรวยต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็สร้างชีวิตของตัวเองได้ ได้อย่างไม่ยากค่ะ แต่จะมีอยู่เส้นหนึ่งค่ะทุกท่าน ก็คือเส้นอุปถัมภ์ ก็คือเส้นตีคู่มากับเส้นชีวิต แนวตลอดเส้นชีวิตแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเส้นชีวิตมหาอุด หรือเส้นชีวิตที่ เปรียบเหมือนแมวเก้าชีวิตคนนี้ฆ่าไม่ตายค่ะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรค หรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้จะมีคนคอยอุปถัมภ์ ไม่ว่าสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งที่มองเห็นมีชีวิตอยู่ จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองกับผู้มีกากบาทคนคนนี้อยู่นะคะ คือฆ่าไม่ตาย ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรืออุบัติเหตุร้ายแรงอะไรมาก็แล้วแต่ เขาไม่ได้เลือดตกอย่างออก แม้แต่นิดเดียวค่ะ เขาจะรอดพ้นมาอย่างปาฏิหาริย์แบบเหลือเชื่อค่ะ ทุกท่าน จะเชื่อแอดนะคะ จนกว่าท่านจะรู้ว่าตัวของท่านประสบพบเจอกับชีวิตมาแบบนี้จริงๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไร มันจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ จะคอยช่วยปกป้องรักษา หรือมาช่วยอุปถัมภ์แล้วให้ชีวิตของคุณน่ะก้าวผ่านพ้นไปได้อย่างเหลือเชื่อค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเกิดขึ้นแบบเหลือเชื่อ เหลือเชื่อ แต่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองมีบุญบารมีอยู่แล้ว ถ้าตัวเองไม่สร้างบุญบารมี สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นค่ะ ตัวเราเองมีบุญบุญบารมีเก่าอยู่แล้ว บุญบารมีตั้งแต่อดีตชาตินับครั้งไม่ถ้วนมาจนถึงภพปัจจุบันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อถึงเหตุการณ์เมื่อถึงประจบเหมาะ แล้วสิ่งที่คาดคิดสิ่งที่เราไม่เคยเจอ มันจะผ่านพ้นแล้วก็สามารถลอดพ้นราวปาฏิหาริย์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างเช่นเราไม่มีเงินเลยเนี่ยสักบาทหนึ่ง เพียงแค่เราเอ่ยปากว่าขอสักนิดนึงนะคะ ไม่ได้ขอเยอะนะคะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาเขาขออะไรอ่ะ เขาไม่ได้ขอเกินตัวเองค่ะ ไม่ได้เกินกำลัง ไม่ได้เอาบุญที่บุญในอนาคตมาใช้อ่ะ เขาจะขอเท่าที่เขามีนะคะ ให้ที่ได้ก็คือได้ไม่เยอะ ไม่ถึงกับรวย ไม่ถึงกับมากมาย แต่ให้แล้วก็สามารถที่จะอยู่ อยู่ต่อ แล้วก็อยู่ผ่านไปได้อะในจุดจุดนั้นไปได้นะคะ แบบราวปาฏิหาริย์แบบเหลือเชื่อนะคะ บางครั้งเขาก็ไม่เชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาคิดว่ามันเกิดจากการกระทำของตัวเขาเอง กับผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเหตุการณ์และปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาหรือสิ่งที่คุณเคารพรักบูชาหรืออะไรก็แล้วแต่ของเส้นคุ้มครองแบบนี้หรือคู่ครองของคุณเองหรือของท่านเองนะคะจะคอยคุ้มครองอุปการะปกปักรักษาในตัวท่านหรือว่าญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ ที่สามารถปกป้องรักษาแล้วคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยไปได้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะทุกท่าน มันเกิดแบบนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วบุคคลท่านนี้ เปรียบเปรียบเหมือนแมวเก้าชีวิตถ้าคุณเจอโรคหนักโรคร้ายแรง คุณจะหาย ราวปาฏิหาริย์ค่ะ เปรียบเหมือนแมวเก้าชีวิต แล้วคุณจะหาย แบบเหลือเชื่อ กับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้เขาจึงเรียกว่า เส้นชีวิตหรือว่า คนกากบาทกลางฝ่ามือมหาอุด เป็นแมวเก้าชีวิตคือฆ่าไม่ตาย ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคอะไรมาก็แล้วแต่ เขาจะผ่านพ้นไปได้ราวปาฏิหาริย์แบบเหลือเชื่อค่ะคือมันรอดมันหวุดหวิด มันเจอเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดหวัง ว่าจะผ่านพ้น ก้าวข้ามไปได้เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตนะคะของคนมีกากบาทกลางฝ่ามือเขาจะรู้เองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ควรนะคะ สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองค่ะ อย่าเอาบุญบารมีเก่ามาใช้จนหมดนะคะ ในแต่ละภพแต่ละชาติที่เราใช้แล้วเราไม่สร้างบุญใหม่ ให้กับตัวเองเลยนะคะบุญสามารถหมดได้นะคะ สร้างบุญใหม่สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองบุญไม่ต้องเยอะค่ะอยู่ที่ตัวเราค่ะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราค่ะ อยู่บ้านก็เป็นบุญค่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิ ทำอะไรมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่เบียดเบียนใคร การพูดการจาหรือระวังคำหรือความคิดอะไรที่เราคิดเราพูดทุกอย่างก็เป็นบุญทั้งหมดค่ะเราสามารถสร้างบุญได้หมดค่ะไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องไปถวาย อะไรที่มันใหญ่โต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะเพราะนี่คือความเชื่อ ความศรัทธาค่ะ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ